หลังจากที่อากิระและกลุ่มเพื่อนๆเนี่ยก็มาบ้านก็ได้เปลี่ยนโฉมทรงผมใหม่ใช้ไรกว่าเดิมเพิ่มเติมก็คือช่วยกันทำหากินปลูกผักเลี้ยงหมานะครับผมโดยมีสมาชิกใหม่ที่ได้ทำการถ่ายละครจากซอมบี้แล้วก็โดนซอมบี้กัดจนหนีตายแล้วมาโผล่ที่หมู่บ้านชนบทกันนะฮะ โดยกิจกรรมหลักๆของหมู่บ้านนี้ก็จะมีอย่างเช่นปลูกผัก หว่านข้าวไถนาปลูกผักกินอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มีหมอตำแยรังแคไม่ต้องถามถึงน้ำประปาไม่มีขึ้นเต็มหัวแน่นอน และก็มีการใช้อุจจาระคนนะครับเป็นการผลิตใช้แล้วผลิตซ้ำใหม่นวัตกรรมล้ำเลิศเลยก็ว่าได้นะครับก็คือใช้ปุ๋ยจากคนเนี่ยที่เป็นอุจจาระเนี่ยมาใส่กับพืชผักกินแล้วสดใหม่ใช้ไรกว่าเดิม ส่วนก็ตัดภาพมาที่ ระบบป้องกันไฟฟ้านะครับคือระบบ safety ไม่ต้องถามถึงก็คือมีครบทุกวงจรก็คือมาจากเกวียน ก็คือแทนกังหันหมุนเวียนไปมาตรงบริเวณลุ่มน้ำนี่แหละจนเกิดเป็นไฟได้ไงกูก็งงเหมือนกันนะครับแล้วก็มีระบบ safety ที่ปลอดภัยลวดหนามเหล็กนะครับใครโดนก็ต้องโดนช็อตตายเลยก็ว่าได้ จนตกเย็นมาอากิระกับเคนโจเนี่ยก็ได้เจอเพื่อนสนิทติดกันดีตั้งแต่ตอนเด็กนะครับที่ชื่อว่าอากิระ ฮูกิระนี่หว่า ก็คือฮูกิระเนี่ยไม่ชอบหน้าอากิระตั้งแต่วัยเด็กเพราะว่าอากิระเนี่ยแม่ง ยิ้มตลอดไม่มีทุกข์มีแต่สุขเสมอเลยเขาเหม็นขี้หน้าเอานะฮะ ตกค่ำมืดไปอากิระก็ได้กลับบ้านไปโดบเหล้าเป็นเพื่อนพ่อนะฮะก็นั่งเปิดอกเปิดใจคุยกับพ่อนะครับว่าพ่อเนี่ยได้บอกว่าไม่อยากให้ทำงานแถวในชนบทแบบนี้อยากให้อากิระไปในเมืองต้องไปหาสิ่งใหม่ๆสิ่งใหญ่ๆฝันให้ไกลต้องไปให้ถึงเปรียบเสมือนจักรวาลที่กว้างขวางยิ่งใหญ่เกรียงไกร1 2 1 2 3 1 2 1 2 1เฮ้อะไรวะ แต่ในขณะนั้นเองนะฮะก็ได้มีกลุ่มก่อการร้ายของฮิชิระนะครับมาทำลายระบบป้องกันไฟฟ้าจนทำให้ซอมบี้นะครับบุกบ้าน บุกกระหน่ำเยอะชิบหายเลยก็ว่าได้โดยฮิชิระเนี่ยได้สร้างโน้ต100สิ่งที่อยากจะทำเหมือนอากิระนะครับโดยเขาตั้งมั่นว่าจะฆ่าคนที่เกลียดขี้หน้าให้กลายเป็นซอมบี้โอ้โหสุดยอด แน่นอนว่าในขณะที่คนในหมู่บ้านกำลังเต้นเริงชงเชิงรำอะไรประมาณนี้อยู่ใช่ไหมครับฝูงซอมบี้เนี่ยก็ได้วิ่งมาแจมด้วยนะครับโดยจะมากินคนนั่นเองแต่ด้วยความที่คนในหมู่บ้านเก่าเนี่ยเป็นนายพรานเก่าใช่ไหมครับก็สู้ความสดใหม่ซอมบี้เยอะแยะขนาดนี้ก็ไม่ไหวก็เลยพากันหนีป่าแตกนะครับ แก่ขนาดนี้เป็นกูก็เพ่นป่าราบเป็นหน้ากองเลย และกลุ่มพวกฮาชิรามะเนี่ยคล้ายๆชื่อมันคล้ายๆฮาชิรามะใช่ไหมครับกลุ่มพวกเนี่ยก็ได้ทำการยิงปืนจุดไดนาไมต์ปาระเบิดครบชุดอย่างกับสงครามวอร์ซีในหมู่บ้านเล็กๆมึงทำไปได้ไงวะ จนทำให้ฮิรุกะเห็นก็ต้องสะเอือดสะเอือนนะครับผมว่าเอ้ยมึงรังแกคนแก่ได้ไงวะอะไรประมาณนี้นะครับก็เห็นแล้วรับไม่ได้ และแล้วกลุ่มอากิระเนี่ยจึงได้เผชิญหน้ากับกลุ่มฮาชิรามะนะครับพร้อมบอกในสิ่งที่ตนเองอยากจะทำก่อนตายกลายเป็นซอมบี้นั่นก็คือต้องตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ส่วนฮิรากะเนี่ยก็ได้บอกกลับไปนะครับว่าฉันเองก็จะมี100สิ่งที่อยากทำก่อนตายเหมือนกันนั่นก็คือการฆ่าคนที่เกลียดขี้หน้าก่อนที่ตนเองจะกลายเป็นซอมบี้นั่นเองนะฮะผมก็จะไปดูกันว่ามันจะทำยังไงใครจะชนะ ก็รอติดตาม EP หน้าเด้อ